ปูบี้ปูบี้ เรามาเลี้ยงปูเสฉวนแบบใน YouTube กันนะ
จะเป็นไปได้ยังไง สัตว์ทะเลก็ต้องอยู่ทะเล
หุยอควาเรียมยังเลี้ยงปลาทะเลได้เลย
ดูท่าจะยุ่งยากเนาะ
ป้าบิวป้าบิวแล้วบ้านเราเลี้ยงปูเสฉวนได้หรือเปล่าครับ
จุกจิกดูแลเยอะนะจี้ เอางี้ได้เปล่าเต้นแน่ๆปูเสฉวนทำเองกับมือ
หน้าตามันเป็นอย่างนี้เหรอปูเสฉวน มันเป็นปูหรือเป็นกุ้งหรือเป็นหอยกันแน่เนี่ยป้าบิวทำถูกหรือเปล่าเนี่ย
ทำสุดฝีมือแล้วได้เท่านี้ละจ้า เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันแล้ว มีเรื่องปูเสฉวนเล่าให้ฟังด้วยนะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ป้าปิ๋วชวนทำปูเสฉวนไว้เล่นด้วยกันในบ้านค่ะ เริ่มที่ลำตัวเลยเนาะ ตัดลวดตามความยาวของลำตัวที่เราต้องการนะคะ ใช้โฟมตะข่ายห่อหุ้มเลยค่ะ ด้านหัวเราจะทำอ้วนๆหน่อยเนาะ พอได้ที่แล้วพันด้วยเทปสีเลยค่ะ พันแน่นๆให้ได้หัวโตๆแล้วเรียวไปหาหางนะคะ รอบแรกอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราติดทบซ้ำได้หลายๆรอบเลยค่ะ ก็จะเรียบร้อยขึ้นเนาะ เนี่ยงอได้แล้วทำคล้ายๆกุ้งค่ะ เพราะว่าแท้จริงแล้วปูเสฉวนเขาเป็นสัตว์จำพวกเดียวกับปูหรือกุ้งค่ะ ตรงนี้ป้าปิ๋วรู้สึกว่าเขายังอ้วนไม่พอนะคะ ขอเพิ่มโฟมตะข่ายอีกชั้นหนึ่งค่ะ ตัดเอาเท่าที่พอใจนะคะ เสร็จแล้วก็พันทบอีกรอบเลยค่ะ ปูหรือกุ้งจะเป็นสัตว์จำพวกที่มีลำตัวอ่อนนิ่มและสร้างเปลือกแข็งมาห่อหุ้มเอาไว้ ร่างกายบางส่วนของปูเสฉวนไม่มีเปลือกหุ้ม จึงต้องอาศัยอยู่ในหอยค่ะ ต่อไปทำก้ามนะคะ ป้าปิ๋วอยากจะได้ก้ามที่มันขยับไปมาได้ เพราะฉะนั้นใช้ลวดเส้นเล็กค่ะ แล้วก็ใช้โฟมตะข่ายตัดเป็นสามเหลี่ยมค่ะ ห่อเข้าไปนะคะ ตรงปลายเนี่ยเลยลวดไปได้ เพราะว่าเราจะเป็นขาของก้ามนี้ เสร็จแล้วก็ใช้เทปสีพันค่ะ รอบแรกอาจจะดูยุ่งๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะพันซ้ำหลายๆครั้งเลยค่ะ ปูเสฉวนมีทั้งชนิดที่อาศัยอยู่ในทะเลและชนิดที่อาศัยอยู่บนบกค่ะ แต่ปูเสฉวนบกนี้ คุณแม่ก็ยังต้องไปทำคลอดในทะเล แล้วก็เลี้ยงดูลูกอ่อนในทะเลก่อนที่จะพาขึ้นมาใช้ชีวิตบนพื้นทราย แล้วก็มองหาเปลือกหอยว่างเปล่าเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยค่ะ ตรงนี้เราห่อหุ้มหลายๆชั้นเข้าเขาก็เริ่มจะเรียบร้อยขึ้นนะคะ ใช้วิธีตัดเทปเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนำมาพันนะคะ แล้วก็ลวดเส้นเล็กนี่ค่ะเสียบเข้าไปเลยค่ะ เพื่อที่จะเป็นแกนยึดนะคะ เสียบเข้ากับลำตัวของปูเสฉวนค่ะ แต่ตรงนี้เดี๋ยวป้าปิ๋วต้องพันเทปที่ลวดอีกนะคะ เสฉวนเขาจะมีก้ามหนึ่งคู่นะคะ ข้างหนึ่งใหญ่กว่า ข้างหนึ่งเล็กกว่า ส่วนขาเล็กเขาจะมีอยู่สี่คู่ สองคู่โผล่ออกมานอกเปลือกหอย แล้วก็มีอีกสองคู่เล็กๆมากเลย ซึ่งจะซ่อนอยู่ในเปลือกหอยเพื่อที่จะยึดลำตัวเขาให้ติดกับเปลือกหอยค่ะ อันนี้ป้าปิ๋วทำขาเล็กแค่สองคู่นะคะ เฉพาะส่วนที่โชว์ โดยใช้ลวดกำมะหยี่พันกันแบบนี้ค่ะสองคู่สี่ชิ้น แล้วก็ก้ามสอง นี่ทีนี้เดี๋ยวเราทำตาก่อนนะคะ ตาเราก็ใช้โฟมตาข่ายเช่นเคยค่ะ ตัดออกมาให้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ เสร็จแล้วติดเข้ากับลำตัวด้วยเทปสองหน้าค่ะ เราติดที่เทปก่อนแล้วก็เอาไปติดที่ตัวเลยค่ะ นี่ทำรอไว้ก่อนนะ เสร็จแล้ว ดินน้ำมันมีไหม ปั้นเป็นก้อนกลมๆเล็กๆนะคะ แล้วแปะเข้าไปเลยค่ะ ที่จริงใช้ดินน้ำมันแล้วติดกาวไม่ค่อยจะอยู่นะคะ หลุดบ่อยมากเลยค่ะ แต่พอดีเรารีบก็ใช้แค่นี้ไปก่อน ทีนี้ส่วนที่เป็นก้ามเราเสียบเข้าไปอย่างนี้ แต่เราจะต้องทากาวก่อนนะคะ ป้าปิ๋วชอบใช้กาวยางแบบนี้ค่ะ ต่อไปประกอบร่างเลยค่ะ ก็คือกาวทาที่ลวดกำมะหยี่เนาะ เมื่อกี้ใช้คัตเตอร์เจาะเป็นรูนำไปก่อนนะคะ แล้วก็ทากาวแล้วค่อยเสียบเข้าไปค่ะ อันนี้ก็ทากาวก่อนเสียบค่ะ เหมือนกันเลยทุกขา มีส่วนที่ไม่เรียบร้อยก็เดี๋ยวแปะเพิ่มได้นะคะ ส่วนเปลือกหอยจริงๆนั้นไม่มีสะสมเลยค่ะ โชคดีที่ไปเจอกระถางต้นไม้เก่าๆค่ะ เอามาใช้พอแก้ขัดเนาะ ธรรมชาติจริงๆแล้วปูเสฉวนเขาใช้เปลือกหอยที่มีรอยแตกอย่างนี้ไม่ได้นะ เพราะไม่งั้นจะบาดผิวเขา แต่อันนี้เราทำเป็นของเล่นก็พอได้เนาะ ต่อไปติดหนวดค่ะ หนวดก็ใช้โฟมตะข่ายอีกเช่นเคยตัดออกมายาวๆเลยค่ะ ใช้คัตเตอร์เจาะนำไปก่อนนะ แล้วก็ยัดเข้าไปเลยค่ะ ใช้ปากคีบช่วย ยัดเยียดเข้าไปตรงนี้ไม่ต้องทากาวก็ได้นะ ยัดเข้าไปลึกๆก็ไม่หลุดแล้วค่ะเอาละค่ะเสร็จแล้วค่ะ ปูเสฉวนพร้อมบ้านหอยค่ะ ปูเสฉวนเขาก็เหมือนกับพวกเรานะ เป็นสิ่งมีชีวิตมีการเจริญเติบโต ลำตัวเขาก็จะโตขึ้นทุกครั้งทุกครั้งที่มีการลอกคราบ แล้วถ้าเขาตัวโตเกินกว่าเปลือกหอยที่เขาอาศัยอยู่ เขาก็จะต้องเปลี่ยนเปลือกหอยที่ใหญ่ขึ้นค่ะ
เฮ้ย แย่แล้วอ่ะ เปลือกหอยอะมันมันเล็กไปแล้วเข้าไม่ได้แล้วอ่ะ พี่เหลืองพี่เหลืองพี่เจอเปลือกหอยเจ๋งๆใหญ่ๆมั่งปะ
เออไม่มีอ่ะยุคนี้สมัยนี้เปลือกหอยมันขาดแคลนอ่ะเอาเอาขวดไปก่อนแล้วกันไอ้หนู
อุ้ยพอแก้ขัดไปได้นะคะ สิ่งใดก็ตามที่เป็นเปลือกแข็งพอที่จะปกป้องส่วนอ่อนนุ่มของปูเสฉวนได้ก็พอที่จะทำให้ปูเสฉวนตัวนั้นดำรงชีวิตต่อไปได้ค่ะ ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ อุปกรณ์ก็หาไม่ยาก ลองทำกันดูนะคะ จากกันตรงนี้ค่ะ ขอบคุณที่ตามดูด้วยกันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์และอยากแนะนำให้ทำตัวอะไรคอมเมนต์ไว้เลยนะคะ สวัสดี